โอเค วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวเจ้า Game box ของ Powkiddy g5 นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นตัวที่แย่ที่สุดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่บังเอิญมีคนถามว่าเราจะเข้ามา cheat เกมยังไงนะครับ วิธีก็คือกดเข้า 2 ปุ่มนี้นะฮะ กดเจ้า สมมตินี่ตอนนี้เราเปิด PSP อยู่นะ แล้วเราก็กด 2 ปุ่มนะครับ Select กับ Start แบบนี้ นะครับ มันก็จะเข้ามาจากเซฟเกมนะครับ เปิดเกมโหลดเกมเซฟเกมแล้วมันจะมี option ให้เข้ามาดู cheat นะครับ นี่ก็คือ ไม่ต้องไปใส่สูตรใดๆทั้งสิ้นนะครับ มันจะบอกเสร็จเลยว่ามี cheat อะไรบ้างนะครับ โกงอะไรได้บ้างประมาณนั้นเนาะ setting นะครับ ได้แล้วก็เข้าไปในชีตก็ได้นะครับ ชีตนี้ก็คือโกงต่างๆนะครับ โอเค นะครับ คราวนี้เครื่องนี้ปัญหาของรุ่นนี้นะครับ มันจอยมันทำงานเฉพาะ PSP นะครับ ถ้าเข้าไปเครื่องอื่นเนี่ยมันไม่ config อันนี้ให้นะครับ อันนี้เราจะสังเกตว่าถ้าเรากดคู่นี้ เดี๋ยวกดออกมาก่อน ไหนวะ back สิครับ โอ้ นะครับ back ออกมา back ออกมานะครับ มาตรงนี้เนี่ย เราจะเห็นว่ามันเป็น EmuELEC เวอร์ชัน4.5 นะครับ 4.5 v7 นะครับ ถ้าเลือก <coughs> อันอื่นนะครับ จะเป็น Naomi Naomi ก็เปิดไม่ติดด้วยนะ Nintendo PlayStation อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าไม่ใช่ PSP นะครับ มันจะขึ้นว่าไม่ config นะครับ Joystick ไม่ config สมมติลอง Neo Geo ก็ได้ไฟล์เล็กๆนะครับ Metal Slug 2 ไฟล์เล็กๆนะครับ เกมเข้าได้นะครับ อันนี้เข้าอยู่นะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นว่า จอยสติ๊กที่ detect เนี่ยไม่ config ตรงหัวมุมนี่ นะครับ not config เสร็จแล้วก็กดออกก็ไม่ได้นะครับ กดเสียงเสริมก็มาหาเนี่ยกด คู่นี้ก็ไม่ได้นะครับ ต้องรีเซ็ตอย่างเดียว ใครรู้วิธีแก้บอกด้วยนะครับ คิดว่าคงจะต้องโหลด emulator ตัวใหม่นะครับ อาจจะย้อนกลับไปใช้ EmuELEC เวอร์ชัน ที่เก่าลงไปหน่อย นะครับ เช่นเวอร์ชัน 3.9 อะไรทำนองนี้ นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีเวลานะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะมารีวิวเจ้า Game Stick Lite นะครับ คลิปหน้า นะครับ อันนี้ใช้งานง่ายกว่านะครับ แต่น่าจะแรงไม่เท่าตัวนี้ ตัวนี้ CPU น่าจะเยอะกว่า เขาบอกมีแรมตั้ง2กิกด้วย แต่ว่า เช็คใน Android Box แล้วไม่เป็น2กิกนะครับ รุ่นนี้นี่สามารถที่จะ อันนี้เราดึงออกมานะ ถ้าดึง ตรงนี้ออกมามันจะดูบูตนะครับ ถ้าไม่ใส่ซิมการ์ดเนี่ยมันจะดูบูต นะครับ มันจะบูตเข้า Android นะครับ มาไหม ในบูตเข้า Android นะครับ แล้วก็น่าจะเป็น 1080 หรือเปล่า นะครับ เป็น 1080 ด้วยนะครับ สามารถเปิด Netflix เปิด YouTube ได้นะครับ <coughs> อย่างนี้ยังใช้งานตรงนี้ได้ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองใส่ EmuELEC ตัวอื่นนะครับ ไม่รู้จะแก้ปัญหาเรื่อง จอยได้หรือเปล่านะครับ เอาคลิปนี้เอาสั้นๆ แค่นี้พอ 4 นาทีนะครับ ใครอยากจะดูวิธีการใส่ สูตรโกงนะครับ ใช้เข้าไปเลือกในเมนูได้เลยครับ สวัสดีครับ